สวัสดีครับทุกคนผมชื่อเกเบรียล Farang Rider ผมกำลังจะโชว์วันที่ผมไปลองสนามแข่งที่ ช้างเซอร์กิตบุรีรัมย์ ผมมีโอกาสใช้ยาง Pirelli Rosso Corsa 2
สวัสดีครับผมก็กำลังจะโชว์คือ slick ของยางอะครับผมดู มันดีมากนะครับ แล้วยางยังเหลือเยอะครับผม
แต่ว่าเป็นยาง ผมกำลังจะบอกว่าเป็นไฮบริด 50% สนาม 50% สนามแข่ง ตอนแรกผมไม่ได้ไว้ใจแต่ตอนนี้ผมมั่นใจมากเพราะว่า ผมสามารถ เลี้ยวโค้ง ตอนเริ่มต้นเลยผมสามารถเลี้ยวเลยเลี้ยว
อะไรให้หน่อยพี่
ทำไมไม่เปลี่ยนยาง
ยางอันนี้ดี ยางอันนี้ดีพี่ Rosso Corsa 2 เดี๋ยว
อันนั้นพี่ Layza Racing เขาสงสัยทำไม ผมเอายางถนนที่แบบมีรูปเขาคิดว่าเป็นยางเดิมๆแต่ ยางที่ผมแสดงในคลิปนี้เป็นยางเดิมๆที่ผม ขี่มอเตอร์ไซค์ไปพัทยากลับมาแล้วก็ถนนเปียกเปียกมาก ยางอันนี้ผมขี่ไปทำงานด้วยแล้วก็ไปสนามแข่งต่อด้วยนะครับผมแล้วยังใช้ได้ดีมากด้วยครับ ก็รู้ว่ายางนี้สำหรับคนที่ขี่รถเล่นโหดๆชอบออกขี่รถเล่นแบบเร็วชอบเบรกแรงแล้วก็ บางวัง ลองสนามแข่งด้วยนะครับขอบคุณมากที่ watch this video นะครับอย่าลืม subscribe อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับบ๊ายบาย